เมื่อพยาบาลสาวเป็นคนหลายบุคลิก สวัสดีค่ะคนไข้ วันนี้เป็นอะไรมาเหรอคะ ว้าวหวัดดี วันนี้เป็นอะไรมา ไหนลองบอกเราสิ หวัดดีคนไข้ วันนี้เป็นอะไรมา หวัดดีคนไข้ วันนี้เจ้าเป็นอะไรมาละจ๊ะหึมนุษย์ไหนลองบอกมาสิ สวัสดี เด้ วันนี้เป็นอะไร มา สวัสดีจ้านายจ้าสวัสดีจ้านายจ้าวันนี้เป็นอะไรมาเหรอจ๊ะ จิ๊ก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